หมูชาบูผัดกิมจิก็จะมีหมูชาบูโชจูจัง อันนี้จะซื้อตามห้างได้นะ แล้วก็มีกิมจิ มีต้นหอม มีกระเทียม แค่นี้เอง เดี๋ยวเราเตรียมตัวผัดกันเลยนะคะ นี่จะเป็นหมูแบบนิ่มๆค่ะ เพราะเป็นหมูชาบู ปกติเขาใช้หมูสามชั้นก็ได้นะ เราก็ตักมาตามชอบเลยค่ะ โชจูจัง แล้วก็หมูชาบูเนี่ยเราจะหั่นครึ่ง มันจริงๆมันชิ้นใหญ่ จะเป็นหมูเนื้อที่นิ่มๆใส่น้ำมันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราผัดนะ เราเอากระเทียมใส่ไปก่อน ผัดให้กระเทียมหอม เราจะตามด้วยโชจูจังค่ะ สไตล์เกาหลีเลยนะคะ ปกติถ้าเราใช้หมูสามชั้น เราต้องใส่หมูสามชั้นไปผัดก่อน อันนี้เราก็ใส่กิมจิ ถ้าเราใช้หมูชาบูเนี่ย แป๊บเดียวมันสุก เราก็จะใส่เป็นสุดท้ายเลย เราใส่น้ำเพิ่มไปนิดนึง ใส่หมูชาบูไปเลยค่ะ ผัดไม่นานนะคะ อันเนี้ย ผัดแป๊บเดียว เพราะหมูชาบูมันสุกง่าย รสเลยนะคะ เราจะปรุงรสก่อน ปรุงรสเลยค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอม สุดท้ายแล้วก็เสร็จแล้ว อร่อยค่ะ เมนูนี้ง่ายด้วย แค่ซื้อกิมจิมากับโชจูจังมา แค่นี้เอง เนื้อจะนิ่มๆหมู แล้วก็อร่อยรสชาติ ลองไปทำดูนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ